Nothing ประกาศวันและการเปิดตัว Nothing Phone 3 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเปิดตัวในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ แล้วก็รูปทรงดีไซน์ของ Nothing Phone 3 จะเปลี่ยนไป ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวลือออกมาบอกว่า Nothing Phone 3 จะเปิดตัวช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนนะฮะ ก่อนที่ทาง Nothing เนี่ยจะออกมายืนยันเองนะครับผ่าน X ฮะว่าจะเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมนี้ แล้วก็เป็นต้นเดือนเลยเป็นวันที่ 1 เลยนะครับ ซึ่งจะมีการเปิดตัวและถ่ายทอดสดนะครับ โดยงานจัดที่ลอนดอนแล้วก็ถ่ายทอดสดพร้อมกันทั่วโลกนะครับ ซึ่งจะตรงกับเวลาในบ้านเราก็ประมาณเที่ยงคืน ก็คือมันต้องรอให้ถึงวันที่ 1 บ้านเขาก็คือเที่ยงคืนวันที่ 1 บ้านเรา นะฮะบ้านเราก็จะเที่ยงคืนบ้านเราก็จะ 1 ไปก่อนนะครับ โดยคุณคาวเปยนะครับ CEO ของ Nothing Phone เนี่ยนะครับ ได้ออกมาพูดด้วยตัวเองเลยบอกว่า Nothing Phone 3 ตัวนี้นะครับ จะเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่แท้จริงรุ่นแรกของค่าย ผมอ่านทีแรกผมก็อึ้งไปแป๊บหนึ่งฮะอ๋อเออใช่ผมอาจจะไม่ค่อยได้จับบ่อยนะฮะแต่จริงๆแล้วคือ Nothing Phone 1 กับ 2 เนี่ยสเปคมันไม่ได้แบบว่าเรือธงมากสเปคมันเหมือนกลางๆนะครับเขาก็สมกับที่เขาพูดนะเขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นเรือธงแสดงว่าปีนี้จะมาแบบสเปคจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจนั่นก็คือดีไซน์ใหม่ครับคือจุดเด่นของ Nothing Phone ที่เราเข้าใจกัน ก็คือเป็นสมาร์ทโฟนที่มีไฟด้านหลัง ซึ่งเขาเรียกว่า Glyph Phone ใช่ไหมฮะ Glyph GLYPH ไอตัว Glyph Light หรือ Glyph Interface ตัวนี้นะฮะมันเป็นจุดเด่นเลย คือยี่ห้ออื่นยังต้องเลียนแบบนะครับ แต่จากการเปิดเผยครั้งนี้นะครับ บอกว่า Nothing Phone 3 สิ่งที่จะตัดออกในดีไซน์ก็คือไม่มี Glyph Interface อีกต่อไป แปลว่ามันจะไม่มีฝาหลังที่เป็นไฟ LED ปิงปังปิงปังอีกแล้วฮะ โอ้โห นี่คือเรื่องใหญ่นะครับ คือบางคนเนี่ยชื่นชอบ Nothing Phone เพราะมีไฟด้านหลังเลยนะมันเท่ พอตัดออกนี่เหมือนวัดใจเลยนะว่าแฟนคนที่ชอบนี่จะชอบต่อไปหรือไม่ แล้วสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือด้านหลังของ Nothing Phone 3 จะกลายเป็นหน้าจอ dot matrix แทน ก็คือเป็นจอเหมือนพวกแบบ e-ink หน่อยๆเนาะ มันก็จะเป็นจุดสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นพิกเซล คือถ้ามองในแง่ของ development นะฮะ ผมเชื่อได้ว่าเขาก็จะมีประโยคทางการตลาดที่จะบอกได้ว่า โอ้โห เหนือกว่าไฟ คือไฟเราทำได้แค่เปิดหรือปิดเป็น pattern นะวิ่งกันสลับกันไปสลับกันมาทำได้แค่นั้น แต่พอเป็นจอเนี่ยมัน advance กว่าเยอะ จอคือไม่ได้fix รูปทรงแล้วอยากจะเป็นรูปทรงอะไรก็ได้ คือเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเลย แล้วก็จะเป็นรูปทรงอะไรก็ได้ จะเป็นข้อความก็ได้ จะเป็นรูปภาพก็ได้นะฮะ แล้วก็จะเป็น pattern การแสดงแบบไหน animate ได้ด้วย ฟังดูมันดูเหมือนพัฒนาขึ้นเยอะ มันดูเหมือนมันก้าวล้ำขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แต่เอาจริงๆ ผมว่าถ้า Nothing เนี่ยไป survey สักนิดหนึ่งหลังจากออกมาแล้วนะครับ รุ่นหน้ากลับมาใช้ไฟแบบเดิมยังไม่สาย เพราะเอาจริง ๆ แล้วคนไม่ได้อยากได้จอครับ เราไม่ได้ต้องการการแปลอักษรบนฝาหลังโทรศัพท์เรา แต่ที่เราชอบไฟไอ้ glyph interface เนี่ยนะฮะ เราชอบเพราะว่ามันมีpattern มันเก๋ มันเหมือนกับไฟหน้ารถยนต์น่ะคุณ ทุกวันนี้ไฟหน้ารถยนต์เสน่ห์ของมันคืออะไร ตั้งแต่สมัยก่อนนะ BMW มีไฟวงแหวนใช่ไหม ทุกคนก็แห่ไปใส่กัน รถไม่ใช่ยี่ห้อ BM ก็ไปใส่กัน พอตอนหลังเรามี daytime running light แล้วเราก็มีไฟเป็น daytime เนี่ยวิ่งเป็นเส้นเป็นรูปทรงดีไซน์ต่างๆ ความสวยมันอยู่ตรงนั้นแหละครับ มันอยู่ตรงความเป็นเส้นไฟ เส้นไฟมันมีเอกลักษณ์แล้วมันก็สร้างความโดดเด่นได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีรูปแบบที่จำกัด มันทำได้แบบเดียว อย่างมากก็วิ่งซ้ายวิ่งขวา pattern เปลี่ยนไป แต่จริง ๆ มันมีเอกลักษณ์ แล้วพอเป็นจอปุ๊บ มันก็หมดเลยอะเอกลักษณ์ เป็นจอเหรอ คุณจะแสดงรูปการ์ตูนรูปอะไรวิ่งไปวิ่งมา มันก็เฉยๆป่ะ ผมว่ามันไม่เราไม่ได้อยากได้อย่างนั้นอะหรือเอาไฟหน้ารถนะถ้าเป็นจอ ก็ไม่สวยนะ ผมว่าคนก็จะเบื่อเลยทันที บางอย่างเนี่ยมันดีของมันอยู่แล้ว แต่ผมโอ้โหงานนี้เหมือนวัดใจนะ ต้องรอคุณคาวเปยแกตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะว่า ถ้า Nothing Phone 3 ออกมาตามข่าวลือนี้จริง ว่าไม่ได้เป็นไฟไอตัว LED แบบนั้นแล้วนะครับ แล้วกลายเป็นหน้าจอแทน dot matrix แทนเนี่ย โอ้โห งานนี้น่ากลัว ข่าวลือที่เหลือก็ในเรื่องของสเปคก็ต้องรอดูกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ แต่เขามีการคาดเดาราคาด้วยนะแสดงว่ารู้สเปคแหละแต่ไม่ได้บอก มีแรม 12 กิก ROM 256 กิก จะอยู่ที่ 799 ดอลลาร์ หรือประมาณ 27,000 บาท แล้วก็จะมีรุ่น 16 กิกนะครับ ก็จะประมาณ 28,000 บาท แล้วก็จะมีหูฟังแบบ Full Head Nothing Headphone 1 มาตัวแรก โอ้โห คืออย่าเลิกใช้เลยครับ ไอ้ไฟ LED เนี่ย ถ้าไปใส่ใน หูฟังอย่าง Full Head นะแล้วมีไฟเนี่ย อันนี้มันทรอนชัดๆเลยอ่ะโอ้โห คือผมว่างานนี้อาจจะมีเลี้ยวกลับในรุ่นหน้านะครับ ต้องรอดูเลยนะครับโอ้ผมว่าหลายคนอาจจะสะท้อนความคิดเห็นออกมาเลยแหละว่าถ้า Nothing ไม่มีไฟ อาจจะไม่ใช่ Nothing ต่อไป แล้วก็อาจจะไม่น่าสนใจต่อไปหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องให้ทุกคนช่วยตัดสินใจ ส่วนผมเองเนี่ย อกหักไปเลยผิดหวังไปเลย ถ้า Nothing ไม่มีไฟก็โอ้มันก็ Nothing จริงๆ ครับ